โตโยต้า โคโรลล่า ปี สองพันยี่สิบห้า ยังคงสานต่อความสำเร็จของหนึ่งในรถซีดานขนาดกระทัดรัดที่ได้รับความนิยมและเชื่อถือได้มากที่สุดในโลก ด้วยชื่อเสียงที่โดดเด่นด้านสมรรถนะที่มั่นคง ประหยัดน้ำมันและการออกแบบที่ใช้งานได้จริงโคโรลล่ายังคงเป็นตัวเลือกอันดับต้นๆสำหรับผู้ขับขี่ที่มองหารถยนต์ที่เชื่อถือได้สำหรับการใช้งานประจำวันพร้อมฟีเจอร์สมัยใหม่ รุ่นล่าสุดนี้ยังคงรักษาประเพณีนี้ไว้ พร้อมกับการอัปเกรดหลายด้านเพื่อเพิ่มความสะดวกสบาย เทคโนโลยีและความปลอดภัยเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคในยุคปัจจุบัน เริ่มจากดีไซน์ภายนอก โตโยต้า โคโรลล่า สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมลุคที่โฉบเฉี่ยวและสปอร์ตยิ่งขึ้น ด้านหน้าตกแต่งด้วยกระจังหน้าใหม่และไฟหน้าเลดที่คมชัดให้ความรู้สึกดุดันและทันสมัยโดยไม่เสียภาพลักษณ์รถครอบครัว เส้นสายรอบคันถูกออกแบบให้ลู่ลมช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการประหยัดน้ำมัน พร้อมล้อดีไซน์ใหม่ที่ช่วยเสริมความหรูหราและโดดเด่นในกลุ่มรถซีดานขนาดกระทัดรัด ในด้านเครื่องยนต์ โตโยต้า โคโรลล่า สองพันยี่สิบห้า มีตัวเลือกให้เหมาะกับความต้องการของผู้ขับขี่หลากหลายรุ่น รุ่นพื้นฐานใช้เครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด ลิตร สี่ สูบให้สมดุลระหว่างกำลังและความประหยัดน้ำมัน สำหรับผู้ที่ต้องการสมรรถนะเพิ่มขึ้นมีตัวเลือกเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตร สี่ สูบที่ให้แรงม้าและแรงบิดที่มากขึ้นโดยยังคงประหยัดน้ำมันได้ดี โตโยต้ายังมีรุ่นไฮบริดที่ผสานเครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดแปด ลิตรเข้ากับมอเตอร์ไฟฟ้า ซึ่งเป็นหนึ่งในรุ่นที่ประหยัดน้ำมันที่สุดในกลุ่มนี้ ระบบไฮบริดเหมาะอย่างยิ่งสำหรับการขับในเมืองและการเดินทางไกล มอบอัตราการประหยัดเชื้อเพลิงที่ยอดเยี่ยมพร้อมการเร่งความเร็วที่นุ่มนวลและตอบสนองดี ระบบส่งกำลังมีทั้งเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที สำหรับรุ่นพื้นฐานและไฮบริดช่วยเพิ่มความประหยัดน้ำมันและส่งกำลังได้อย่างต่อเนื่อง ส่วนรุ่นสปอร์ตจะมีเกียร์ธรรมดา หก สปีดให้เลือกสำหรับผู้ที่ต้องการความสนุกและการควบคุมการขับขี่ที่มากขึ้น ระบบกันสะเทือนถูกปรับจูนใหม่เพื่อให้ขับสบายและควบคุมได้แม่นยำทั้งการขับทางไกลและในเมือง ภายในห้องโดยสาร โตโยต้า โคโรลล่า สองพันยี่สิบห้า ถูกออกแบบอย่างพิถีพิถันเพื่อความสะดวกสบายและใช้งานง่าย วัสดุคุณภาพสูงและการจัดวางที่เป็นระเบียบเพิ่มความรู้สึกพรีเมียม เบาะนั่งถูกออกแบบให้รองรับสรีระได้ดีและมีพื้นที่กว้างขวางทั้งด้านหน้าและด้านหลัง รุ่นสูงจะมาพร้อมเบาะหนังเบาะหน้าแบบปรับอุณหภูมิและเบาะคนขับปรับไฟฟ้าเพื่อความหรูหรายิ่งขึ้น ด้านเทคโนโลยีถือเป็นจุดเด่นของ โคโรลล่า สองพันยี่สิบห้า โดยมาพร้อมระบบ Infotainment ใหม่ หน้าจอสัมผัสตั้งแต่ เจ็ดถึงเก้า นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto เพื่อการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนอย่างราบรื่น มีบลูทูธพอร์ต ยู เอส บี และที่ชาร์จไร้สายให้เลือกรุ่นสูงมีระบบเสียงพรีเมียมที่ให้คุณภาพเสียงที่คมชัดและสมจริง ด้านความปลอดภัยโตโยต้าให้ความสำคัญเป็นพิเศษโดย โคโรลล่า สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมระบบ Toyota Safety Sense สามจุดศูนย์ ซึ่งรวมฟีเจอร์ช่วยเหลือผู้ขับขี่ครบชุด เช่นระบบเตือนการชนพร้อมตรวจจับคนเดินถนน ระบบแจ้งเตือนการออกนอกเลนพร้อมช่วยควบคุมพวงมาลัย ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และไฟสูงอัตโนมัติรุ่นสูงมีฟีเจอร์เสริมเช่นระบบตรวจจับมุมอับสัญญาณเตือนรถตัดหลังและกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศาเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ ความประหยัดน้ำมันยังคงเป็นจุดขายหลัก โดยเฉพาะรุ่นไฮบริดที่มีอัตราการประหยัดน้ำมันเทียบเท่ากับรถยนต์ไฟฟ้าหลายรุ่น เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการลดการปล่อยคาร์บอนและประหยัดค่าเชื้อเพลิง แม้แต่รุ่นเครื่องยนต์เบนซินก็ยังคงมีอัตราการประหยัดน้ำมันที่แข่งขันได้ ทำให้โคโรลล่าเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าและเหมาะสำหรับครอบครัวและผู้ที่เดินทางทุกวัน พื้นที่เก็บสัมภาระกว้างขวางพร้อมเบาะหลังพับได้เพื่อเพิ่มความยืดหยุ่น รองรับการใช้งานหลากหลายทั้งการขับขี่ในชีวิตประจำวันและการเดินทางระยะไกล ราคาของโคโรลล่า สองพันยี่สิบห้า ยังคงจับต้องได้ และมีความคุ้มค่าเมื่อเทียบกับฟีเจอร์และคุณภาพที่ได้รับ พร้อมระดับการตกแต่งและแพ็กเกจเสริมที่เลือกได้ตามงบประมาณและความต้องการ ความเชื่อถือได้และค่าบำรุงรักษาต่ำยังคงเป็นเอกลักษณ์ของแบรนด์โคโรลล่ารุ่นปี สองพันยี่สิบห้า นี้ยังคงสืบสานคุณภาพนี้ผู้เป็นเจ้าของสามารถคาดหวังการใช้งานที่ยาวนานโดยไม่มีปัญหาใหญ่ พร้อมมูลค่าขายต่อที่ดีความน่าเชื่อถือฟีเจอร์ความปลอดภัยขั้นสูงความประหยัดน้ำมัน และเทคโนโลยีทันสมัยทำให้โคโรลล่าเป็นทางเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับผู้ซื้อรถครั้งแรก ครอบครัวขนาดเล็กและผู้ที่ต้องการอัปเกรดจากรถรุ่นเก่า โดยรวมโตโยต้า โคโรลล่า สองพันยี่สิบห้า เป็นรถซีดานขนาดกระทัดรัดที่ผสมผสานความดั้งเดิมกับนวัตกรรมสมัยใหม่อย่างลงตัว ดีไซน์ที่โดดเด่นเครื่องยนต์ที่มีประสิทธิภาพภายในที่สะดวกสบายและฟีเจอร์ความปลอดภัยที่ครบครัน ทำให้โคโรลล่ายังคงเป็นผู้นำในกลุ่มนี้ ไม่ว่าคุณจะให้ความสำคัญกับความประหยัด เทคโนโลยี หรือความสนุกในการขับขี่โคโรลล่าก็มีให้เลือกครบ หากต้องการข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับโตโยต้า โคโรลล่า สองพันยี่สิบห้า รวมถึงรีวิวละเอียดสเปคและการเปรียบเทียบกับรถรุ่นอื่น แนะนำให้กดติดตาม JDM AUTOS ซึ่งจะมีข้อมูลเชิงลึกความเห็นจากผู้เชี่ยวชาญ และอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับรถตลาดญี่ปุ่น และรุ่นยอดนิยมอื่นๆ การกดติดตามจะช่วยให้คุณไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆ และฟีเจอร์สำคัญที่ผู้ใช้รถและคนรักรถไม่ควรพลาด ถ้าคุณกำลังพิจารณาโคโรลล่า สองพันยี่สิบห้า เป็นรถคันต่อไปการชมรีวิวและศึกษาสเปคอย่างละเอียดจะช่วยให้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้น ด้วยความสมดุลของความคุ้มค่าความน่าเชื่อถือและฟีเจอร์ทันสมัยโคโรลล่าเป็นตัวเลือกที่ฉลาดสำหรับตลาดรถยนต์ในปัจจุบัน อย่าลืมกดติดตาม JDM AUTOS เพื่อรับชมรีวิวเชิงลึกข่าวสารและข้อมูลอัปเดตเกี่ยวกับรถยนต์ล่าสุดที่จะช่วยให้คุณไม่ตกเทรนด์และตัดสินใจได้ดีที่สุด